ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศาลาการเปรียญ วัดสะพานหิน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด นาวาตรีอนันต์ยมการ รองหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน เป็นประธานโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีกำลังพลจากชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน จำนวน เก้า นาย ร่วมบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ รองหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้านกล่าวว่า ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน ร่วมกับวัดสะพานหิน จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน และเพื่อส่งเสริมให้กำลังพลได้ศึกษาหลักธรรมคำสอน ร่วมกิจกรรมในพระพุทธศาสนา มีจิตสำนึกในคุณงามความดี เป็นคนดี ตลอดจนเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของไทย สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในครั้งนี้มีกำลังพลเข้าร่วมบรรพชาจำนวน เก้า นายครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ